ตอนแรกว่าจะไม่ออกค่ะคืนนี้ อยู่เลี้ยงลูก แต่เมื่อกี้โทรมาหาพ่อพ่อบอกว่ากำลังเริ่มตกได้สี่ห้าตัวแล้ว โอ้ย <laughs> อยู่นิ่งไม่ได้นะคะ ต้องออก ของพ่อค่ะ ได้กี่ตัวแล้ว สอง สี่ หก เจ็ดตัวแล้ว เจ็ดตัวแล้วนี่พ่อ ตรงนี้เจ็ดตัวแล้ว เดี๋ยวหนูไปอยู่ทางนู้นเด้อ เดี๋ยวหนูไปอยู่ทางนู้นนะ เดี๋ยวไปดูอีกทางนึงค่ะ พ่อติดไฟเอาไว้ ฝั่งนู้น พ่อบอกว่าทางนู้นได้สามตัวแล้ว มาถึงแล้วค่ะ หลอดไฟฝั่งนี้พ่อตั้งอยู่สองหลอด เดินดูก่อนแล้วกันค่ะว่ามีไหม
ถ่ายทำไมมัน
นี่แหละนี่แหละทุกคน อุ๊ย
ได้กี่ตัวแล้วนี่
ไม่รู้เลยลุง เพิ่งมาถึง อุ้ยแมงตับเต่าเยอะนะเนี่ยวันเนี้ย อย่าลืมเก็บแมงตับเต่าด้วยนะลุง รับซื้อหมดนะ หนูเพิ่งมานี่ ทางนู้นมันแฉะนิดนึงไง หนูก็เลยไม่ไปอยู่ โอ้ยแมงตับเต่าเยอะค่ะ เดี๋ยวเก็บแมงตับเต่าก่อน เดินเก็บแมงตับเต่าค่ะ ได้ตัวแมงดามาสามตัวจ้ะ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียง เหมือนบิน มันบินมาอีกแล้ว นี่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 เดี๋ยวจะไปไหน จะไปไหน เร็วนักนะ อืม ตัวหนึ่งค่ะ ได้อีกตัวหนึ่งค่ะ
นู่นตัวเมียด้วยนะ
นี่ทุกคนดู มันมาตกตรง ใกล้ๆถังเราเนี่ย โอ้ มองไม่เห็น หมานๆค่ะ นี่ค่ะ นั่งรอไป ผูกเปไว้นั่งรอค่ะทุกคน ว่าจะนั่งสักหน่อย เหมือนจะได้ยินเสียงเลยค่ะ นี่ไง อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ม่วนๆค่ะคืนนี้ ถ้าได้แบบนี้ทั้งคืนนี่อยู่ยันเช้าเลยค่ะ อืม พอได้อยู่นะ ทุกคน ดู <laughs> มันตกอยู่ข้างเปเราเนี่ย บินมาพรืดเลย มาถึงที่เลยนะ ไม่ต้องให้เดิน เนี่ย อีกตัวหนึ่งจ้า ตกมาเลย ตกอย่างนี้ทั้งคืน อยู่ได้สบายนะคะยันเช้า โอ๊ย ไม่ได้สิ วันนี้ดวงจันทร์ออกเที่ยงคืน อืม นี่ไง อืม
แมงดา
ใช่
อืม ตกทั้งปีนู่นเลย
ใช่ ตกยันเปนู่นแหละพ่อ มันมาจากทางนู้นซะมากกว่า อืม นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ นั่นนั่นนั่นอีกตัวหนึ่ง นี่ นั่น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 โอ้ยอย่างไวเลย ทุกคนค่ะแบตจะหมดแล้วว่า รอลุ้นกันพรุ่งนี้เลยแล้วกันเนาะว่าว่าได้สักกี่ตัว ลาด้วยคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย
ไงเขาเขาเขาไลฟ์สดขึ้นไง
อืมเขาไลฟ์สดอยู่
จ้าโอ้ยลูกค้าแมงดาอย่างนี้ต้องระแรงต้องระแรงต้องระแรง
ต้อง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 
เอาเงี้ย
ทุกคนค่ะ คนเดียวค่ะ คนเดียวนะคะเนี่ย
ป้าของใครคนเดียว
ตะยน
ของตะยนค่ะ สองร้อยกว่าตัวคืนเดียว
ผู้ ผู้
เออคุ้มเลยวันนี้
นั่นแหละมันลงเออ
นี่ยายใจใบสามร้อยดื้อ
ว้ายยายใจได้สามร้อยรอ
จับที่ตะรูด
รอค่ะรอ รอดูคนที่ได้เยอะที่สุด วันนี้มีส่งให้ลูกค้าครบแน่นอน
อันเกือบหน่อย
ได้ใจช่าง
ตาช่างอยู่ทางนี้ค่ะ
นี่ ข้างหลังยายโทน
โอ้ในตูดมัน
หนึ่งร้อยสิบสาม
โอ้โห
ยายล้วนบอกว่า
เนี่ยเองตาดีเอาดูตัว
ถ้าไม่มีดูดดึงก็ใส่ตัวเมียไปเลย
หนึ่ง
สามคูณห้า
หนึ่งสองสาม
ห้าร้อยหกสิบห้า
หนึ่งโลสามขีดของแอล
ตีสองแมงดาลง
เออตีสองอ่ะตีสองมันเริ่ม
กันกลับสี่ทุ่ม
ตะวันส่งอัดมันส่ง
เริ่มมาแล้วนะ
ปวดท้อง
มา
ผม
อยู่ไม่ได้
ผมจับถึง
จ้าหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบบาทจ้า
ผมจับถึงตีตีสี่เลยนะ
ได้สิบตัว
ไป
อันนี้ตัวผู้หนึ่งร้อยห้าสิบตัวค่ะ
ปีนี้ต้องเซ็นจ่าย สองกลางเมืองก็กินจนขี้ออกหมดแล้ว
เทไปเลย
ได้ไหมได้ไหม คุณตา
ใส่ใบไม้ให้หน่อยนึง
ขาใหญ่
แม่ตาเรียบแล้ว
แพ้ตาเรียบ
แม่ตาเรียบ
ที่ทำไว้
นี่นะคะ
นี่ดูจะทำ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ปุ๊บ
เองเลย
ตัวค่ะตัวผู้จ้า
เลยเนี่ยตอนนี้ปุ๊บเลย เป็นด้วย
นี่นะคะส่งแบบเป็น
เอลนี่แมงดาคัดแล้ว
หลังจากที่เราใส่ตะข่ายแล้วใส่ใบไม้ข้างในแล้วเราก็จะมาใส่ในตะกร้า
ได้ได้ตัวนั้น
เราส่งแบบตะกร้านะคะจะได้มีอากาศหายใจนะ
เก็บเต็มเมงกับเต่าจน
ไอ้ทัดแบบไหน
ดะ
เขียนรายการไว้
นี่ใส่กระทุใช่ไหมแต่กระทุกดปั๊บปั๊บปั๊บโยนใส่คัดยังง่ายเลยทีนี้รู้รู้แล้วรู้สูตรขัดแล้วขัดแมงกับเต่า
ส่งไปหนองคายค่ะตะกร้านี้ วันนี้มีส่งไปหลายเจ้าอยู่ส่งไปเชียงรายและเชียงใหม่ด้วย
ทุกคนเดี๋ยวเธออมลองพอ
เสร็จแล้วค่ะ ลูกค้าหนึ่งท่านถ้าส่งตัวเป็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ถามเขาว่าได้แมงดา
อันนี้สองร้อยตัวค่ะตัวผู้ แบ่งเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะคะ คนละนิดคนละหน่อย
เขาได้แมงดาเขาลืมตัวผู้เลยเหรอ โอ
ผู้คร้ับ
ยดู เขาได้แมงดาเขาลืมตัวผู้เลยตัวผู้เนี่ยเอา ลูกคอยลูกคอยมาโรงเรียนยังล่ะ
นี่ไง
แปดโมงแปดนาทีแล้ว
ไม่ใครสนใจเลยเหรอ
จ้า
ผู้ค้าไม่หาเงินก่อนนะครับ
อันนี้
แมงดาตัวผู้เหรอ
อันนี้ส่งเป็นเหรอเนี่ย
ส่งเป็นค่
ส่งเป็นส่งอย่าง
โอ
ะ
นี้แหละ
อัน้นี้สองร้อยตัว อันนี้ให้คนนึง
นี่ก็ส่งอย่างนี้เลย
ให้ไอซ์ร้อยห้าสิบพอไอซ์จองสามร้อย
เสร็จยังลูก
ให้ร้อยห้าสิบพอค่ะแบ่งเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
ไว้รอบหลัง
แต่ตื่นแล้วใช่ไหม
ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้อีกก็จะค่อยๆทยอยให้อีกนะค
เออโอเคโอเค
โอ้อันนี้ส่งส่งเป็น
ะ ใช่ค่ะนี่คือส่ง
ส่งตัวเป็นๆเลย
ส่งส่งส่งเป็นนี่มันแป๊บเดียวถึงเลยใช่ไหมวะ
ถ้าเขตภาคอีสานเราถึงพรุ่งนี้ค่ะส่งส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้
ไข่จนจุล้นหมดแล้วเอง
โอ้
ส่งไปรษณีย์
ถ้าเป็นเขตภาคภาคเหนือก็จะส่งผ่านรถบัสก็ส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าเหมือนกัน
เรื่องอะไร ผ่านผ่านไอ้นครชัยแอร์
มันจะไม่ตายไงฮะมันจะไม่ตาย
หาบางคน
อ๋อ
คนหมดยังเหลือยายใจเนี่ย
เหลือยายใจกับพี่เล
อันนี้ตัวผู้เลย
ตัวผู้ค่ะ แต่คนนี้จองไว้หกร้อยตัวนะคะ เราไม่รู้ว่าจะได้
เออเอาไป
มากน้อยแค่ไหน
เอาไปก่อนสองร้อย
อันนี้
เราจะได้ไม่เสียเวลา
เดี๋ยวเอาไปสองร้อยตัวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวรอดูก่อนว่าใคร ลูกค้าจะส่งเพิ่มหน้าร้านบ้าง
เอาส่งเอาส่งนี่ก็เอาไปทางตะกร้าเลยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ให้ยกอย่างเงี้ยพี่อาจนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ยกให้ทั้งตะกร้าเลยค่ะ
เอาแล้วแล้วตะกร้าก็ไอคน
ตะกร้าเราก็แถมไปเลยค่ะ
โอ้
ค่าตะกร้า
โอ้แสดงว่าต้องต้องต้องซื้อตะกร้าต้องซื้อ
ใช่แม่แม่ค้าต้องมีต้นทุนในเรื่องของวัตถุ
เออ
อุปกรณ์ด้วยนะคะ
สาย สายรัดเข็มขัดอีกใช่ไหม
เนี่ยใช่สายรัดเข็มขัดนี่แหละ
ธรรมดาที่ไหน
ไม่ธรรมดาค่ะ แต่คืออาชีพของเรา
ใช่
เจ้านี้สั่งไว้หกร้อยให้ไปสี่ร้อยตัวพอ
ว่ารับ
เพราะว่าเจ้าอื่นจะไม่ได้ นี่สี่ร้อยตัวต้องใช้ตะกร้าใหญ่
เออ
นั่งก่อนนั่งก่อน
อันนี้เจ้าหนึ่งเหรอ
อันนี้ส่งไปเชียงราย
เชียงรายก็เอาตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้เชียงรายกินแต่ตัวผู้
ไปตอนเย็น
ใช่จ้ะเดี๋ยวเรารถมันออกหกโมงเย็นส่วนพรุ่งนี้ตอนเช้าแปดโมง
คนหายอย่างมาสัวเทศดิ
ตัวเมียค่ะ วันนี้ได้ตัวเมียเยอะมาก เกือบเต็มถังทุกคน ตัวผู้ได้ไม่ค่อยเยอะค่ะ ตัวผู้ส่งสดหมดแล้ว วันนี้ตัวผู้ได้ประมาณเจ็ดร้อยกว่าตัวค่ะ หมดเกลี้ยง ส่วนตัวเมียได้ประมาณพันกว่าตัวนะคะ หมดเหมือนกันเลย แล้วก็มีแมงตับเต่า สิบแปด โล ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย